สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้คุณแม่จะมารีวิวการติดสปอตไลท์พลังงานแสงอาทิตย์กันนะคะ วันนี้ซื้อตัวยี่ห้อ JD รุ่น 8860L ขนาด 60 วัตต์มานะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าในกล่องได้อะไรมาบ้างแล้วขั้นตอนในการติดตั้งเป็นยังไงบ้าง ความสว่างไสวเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้ก็คือสำหรับชุดหนึ่งนะคะ ก็จะประกอบด้วยนี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวสปอตไลท์นะคะ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันค่ะว่ามันมีอะไรบ้างนะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวพุเหล็ก เอาไว้ยึดตัวแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ตัวสปอตไลท์นะคะ ให้มา4ตัว ต่อมาก็อันนี้ค่ะจะเป็นตัวสปอตไลท์หนักมากเลยนะคะเพื่อนๆเหล็กหนามากหนักมากนะคะ แล้วข้างในก็จะมีนี่ค่ะรีโมทแล้วก็ฐานให้ด้วยนะคะ ห่อ bubble มาอย่างดีจากโรงงาน ก็คือ หนามากหนักมากเลยนะคะตัวนี้ คือคุณแม่เคยซื้อแบบที่มันเป็น เขาขายในอินเทอร์เน็ตนะคะมา บอกเลยว่า 60 วัตต์เท่ากันแต่ว่าความเข้มแสงความสว่างนี่แบบแตกต่างกันมากๆนะคะสำหรับตัวนี้จะเห็นได้เลยว่า มันใหญ่มันหนักมากแล้วก็อันนี้เป็นหน้าตา นี่เลยจ้า จะมีไฟแสดงสถานะตรงนี้นะคะ 60 วัตต์ แล้วก็ กันน้ำที่ IP67 นะคะ มีสติกเกอร์รับประกันของแท้ด้วยนะคะ เคยซื้อในอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ บอกเลยว่าคนละเรื่องเลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันค่ะ แผงโซลาร์เซลล์ เขาให้แผงใหญ่มานะคะ ตัวหนึ่งที่คุณแม่ซื้อในอินเทอร์เน็ตมาเนี่ยเขาจะได้เป็นแผงเล็กโอ้หล่น สำหรับส่วนนี้นะคะ จะเป็นตัวแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ซึ่งตัวนี้รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ให้แผงใหญ่มานะคะ แผงใหญ่มาก นี่แบบนี้นะคะเพื่อน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราต้องติดตั้งกันยังไงนะคะสำหรับอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือนะคะ ก็จะมีชุดเจาะนะคะ ตัวดอกสว่านเจาะปูนแล้วก็ นี่นะคะ อุปกรณ์ในนี้บันไดแล้วก็ปลั๊กพ่วงนะคะ แต่ว่าที่บ้านคุณแม่นี่มีอุปกรณ์เสริมเป็นท้ายรถนะคะ เนื่องจากว่าจะติดในที่สูงมากนะคะ แล้วบันไดเราความสูงไม่เพียงพอนะคะ จะติดลงขอบบ้านด้านบนเลยนะคะ พอเราได้ตำแหน่งที่ติดตั้งวัดระดับน้ำแล้วก็เจาะกันเลยนะคะ2 รู
นี่นะครับ หลังจากที่เราเจาะ รูนะครับ เพื่อที่จะใส่ปุ๊กเหล็กนะครับ เราพอเจาะเสร็จนะครับ เราก็ตอกปูลงไปนะครับ ตัวนี้คือเจาะ แล้วมันเจาะได้ไม่สุดของปูเหล็กนะครับ มันก็จะมีตอขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำให้เจาะให้สุดนะครับ พอดีนี่จะมืดแล้วก็เลยรีบเร่งมือนิดนึงนะครับ พอเจาะได้เสร็จปั๊บเราก็ยึดกับขาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็เอาแผงโซลาร์เซลล์มายึดติดตรงนี้นะครับ ที่จะมีน็อตให้อีกทีนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้เราก็ยึดปุ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับในแผงโซลาร์เซลล์มานะครับ ตัวนี้ก็จะยึดตัวสปอตไลท์นะครับ
ตอนนี้ก็จะติดตั้งแผงกับขาตั้งแล้วนะคะ ใส่น็อตยึดก่อน
ต้องใส่ตัวนี้ก่อนขึ้นไปนะ
กำลังจะมืดแล้ว ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสว่างมากแค่ไหนนะคะ เปิดไฟเลย นี่ ว้าว สว่างมาก โอเค ให้ผ่านในงบประมาณ 900 บาท